สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เห็นกันไหม มันคือ แซลมอนดองและโฮตาเตะดองซีอิ๊วนะคะ ของ Koreadong นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็นิ้งจะรีวิวตามจริงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินของนิ้งจริงๆ เขาแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดซอส กับซีฟู้ดซอส อันนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้ กับอันนี้เป็นซีฟู้ดปกติ วันนี้นะคะแล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเชิญเขามาเลยดีกว่า
สวัสดีครับ อ๋อผมเป็นพี่ชายของนิ้งนะครับ ก็วันนี้น้องเชิญมาให้มาลองมาชิมปลาแซลมอนดองซีอิ๊วเป็นอันนี้เป็นสูตรของเกาหลีนะครับ ก็เพิ่งอ่านเมื่อกี้ อันนี้ดองซีอิ๊วเกาหลีเหมือนกัน ก็เราจะมาลองชิมกัน
นี่นะคะ แล้วก็ไปเตรียมจานกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปกติอะเวลาเขากินแบบนี้เขาจะกินกันกับข้าวญี่ปุ่น แล้วก็สาหร่ายหรือไม่ก็ผักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ซึ่งเราไม่มีค่ะ
จะใช้เป็นข้าวทั่วไปนะครับเป็นข้าวหอมมะลิทั่วไป
ใช่ค่ะเป็น
เราจะมาลองมาดูกันนะครับว่ามันก็จะอร่อยหรือเปล่า นี่ของยี่ห้ออะไรเนี่ย
Koreadong ยี่ห้อดังมาก ใน IG อะไรแบบนี้
โคเรียดองไทยแลนด์
อืม
อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้คือซื้อมากินเอง
ใช่
ซื้อมาดูมาชิมเองนะครับ ก็จะน้ำจิ้มก็จะมี2แบบ
อันนี้ซีฟู้ดธรรมดาปกติที่เรากิน
เป็นปลานะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง แต่ว่าสีมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มี2สี เป็นสีเขียวกับเป็นสีออกที่จะสีแดงๆนะครับ
อ่ะ
มา
เรามาเทกันก่อน นี่นะคะ เราก็จะมาเทกัน รู้สึกว่าน้ำมันเริ่มเยอะละ
แซลมอนนะครับ ดองซีอิ๊วของเกาหลีนะครับ นี่ มาครับ เยอะมาก
อันนี้คือนิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องกินกันเย็นๆหรือแบบไหน แต่ตอนนี้คือแบบมันยังเย็นอยู่เลย
มีความเป็นน้ำแข็งนิดนึง
ใช่ค่ะ
มาแล้วนะครับ
นี้แล้วนะคะ อุ้ยแซลมอนน่ากินมากอ่ะ
นะเราจะมาลองชิมกันนะครับ
ใช่ ก็จะมากินกับข้าวเปล่าๆของเราเนี่ยแหละ
มา อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ยัง มา เอาไหนก่อน
นิ้งจะเอาโฮตาเตะก่อน
โอเค
อุ้ยชิ้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ชิ้นแบบบะเอ้งอ่ะ
ชิ้นใหญ่มากนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนดู
ใช่
อันนี้คือหอยเชลล์ ชิ้นใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ
พร้อมพร้อม
หนึ่ง สอง สาม
นี่ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออร่อยหรือเปล่านะ เพราะอันนี้มันเป็นครั้งแรกที่หนิงกินพวกดองซีอิ๊วอะไรแบบนี้เลยนะ รสชาติมันจะแบบคือมันก็ไม่คาว ไม่คาวทุกคน แต่ มันจะแบบมันไม่ชินอะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่กินอะเข้าใจปะแล้วรสชาติที่นนท์เป็นไง เอาแบบเรียวๆ
สำหรับพี่นนท์นะ พี่นนท์รู้สึกว่าไม่รู้ว่าเขาให้กินเย็นหรือกินร้อนแต่ว่าอันนี้กินแล้วก็รู้สึกแบบว่าก็อร่อยดีสำหรับตัวผมนะครับก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้กินไม่ชอบกินของดองไม่ค่อยชอบกินของหมักของดองอะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกกินง่ายน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดงนี่ค่อนข้างเผ็ด
อร่อย แต่ก็แบบเผ็ดแบบอร่อยอะ
ใช่ครับ
คือรสชาตินัวอยู่อะเข้าใจปะ
ใช่ครับ นะครับ
ดูดิทุกคนชิ้นมันใหญ่จริงๆนะเว้ย แบบ ลองมาเทียบนะ เนี่ยเท่าปากนี้อ่ะทุกคน
คีบยากคีบเย็นเหลือเกินครับ
<laughs> อ่ะ
ครับ
น่าจะมีใหม่นะ ไม่ต่อ
หวานมากนะครับ
มันหวานมากเลยอ่ะ
เนื้อของหอยเชลล์นี่หวานมากจริงๆ
จริงมันหวานแต่น้ำจิ้มอ่ะพี่โนตว่าอันไหนอร่อยกว่า
รู้สึกว่ามันต้องใช้ช้อนแล้วครับยุคจุดเนี้ยครับ
<laughs> พี่โนตว่าอันไหนอร่อยกว่า สีแดงหรือสีเขียว
ชอบสีเขียวมากกว่านะครับทุกคน
แต่หนิงชอบสีแดงมากกว่าค่ะทุกคน สีเขียวมันจะเปรี้ยวๆสีแดงมันจะเผ็ดๆอ่ะ
มันดูเหมือนเป็นสไตล์ไทยอะครับสีเขียวมันเหมือนเป็นซีฟู้ดไทยแต่ว่ามันก็เข้ากับหอยเชลล์อยู่หอยเชลล์ก็อร่อยอยู่ครับ จริงๆแล้วมันไม่ต้องจิ้มก็ได้นะเพราะเนื้อหอยเชลล์เขาหวานมากแล้วก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้
แซลมอน ทุกคนดูแซลมอนก็ได้เยอะอยู่นะ
โอ้โห
ในราคา 200กว่าบาทนี่คือเยอะอยู่นะ แล้วก็ ชิ้นใหญ่มากดูดิ ดูดิทุกคน
โอ้โห ใครดูกลางคืนนี่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับทุกคน
อ่ะลองไม่จิ้ม
เราไม่ต้องจิ้มก่อนมานะครับ 3 2 1
เนื้อหวานมากทุกคน แล้วแซลมอนก็คืออร่อยอ่ะ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยหวานเลยอ่ะแบบดีอ่ะ พี่โรว่าไง
แต่ปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนอยู่แล้วแต่พอผมมากินอันนี้ก็รู้สึกได้ว่ามันหวานจริงๆมันหวานแล้วก็มีกลิ่นแซลมอนเป็นธรรมดาแต่ว่า มันก็มีความเป็นเกาหลีอะครับที่แบบว่าไม่เผ็ดเกินไปแต่ว่ามันจะได้ความหวาน หวานค่อนข้างมากแต่ว่ามันก็เป็นไม่ได้หวานเกินไปก็อร่อยพอดีถ้าจิ้มน้ำจิ้มนี่น่าจะอร่อยกว่าเดิมแต่อันนี้ก็คืออร่อยมากแล้วมันมีความแบบนุ่ม ของแซลมอนมีกลิ่นมีอะไรก็แซลมอนได้ตัวใหญ่ด้วยแต่ในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ชิมแบบว่าจิ้มบ้าง
นิ้งจะลองจิ้มรวมเลย
สองอันเลย
นิ้งจะลองจิ้มรวม2อันพี่นนท์จะจิ้มยังไงก็เป็นแล้วแต่พี่นนท์
ได้เลยเดี๋ยวเรานี่กินเสร็จปุ๊บนี่ก็นี่เลยเข้าห้องน้ำเลย
เข้านี่เข้าห้องน้ำเลยนะ
จิ้มกัน
<laughs>
โอ้โหจิ้มยากมันคีบยากคีบเย็นมากครับทุกคนเพราะมันลื่นมากนะครับ
หรือว่าเราควรเอาช้อนวะ
ไม่เหมือนกัน มา ลองจิ้มสีแดงกันนะครับ
ทุกคน เค็มอ่ะ แต่นิ้งว่า จิ้มมันก็เป็นอีกแบบนะแต่ตอนไม่จิ้มอ่ะนิ้งว่าแอบอร่อยกว่าตอนนี้
อร่อยเลยครับ
มันหวานอ่ะ
ใช่ครับอร่อยเลยแล้วก็ ถ้าจิ้มอันนี้ถ้าสำหรับแซลมอนนะผมว่าจิ้มอันนี้อร่อยเลย จิ้มเป็นน้ำจิ้มสีแดงอันนี้คืออร่อยเลยครับอร่อยจริงๆน้ำจิ้มสีแดงนี่มันเป็นน้ำจิ้มแบบว่าซีฟู้ดครับ นี่นะครับก็อร่อยมาก เราจะลองมาจิ้มอีกอันหนึ่ง
นิ้งว่านิ้งต้องไปเอาช้อนแล้วแหละ
เอาละครับช่วงเวลาตอนที่นิ้งไปเอาช้อนนะครับเราก็จะมาแอบกินอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวเราก็จะแอบ กินก่อนนะครับตอนที่ช่วงเวลาที่นิ้งไปเอาช้อนครับ นิ้งมาพอดีครับทุกคน
นี่ไม่เอาน้ำมาให้ เพราะแอบเผ็ด
ก็มีความเผ็ดแบบว่าระดับหนึ่งกับน้ำจิ้มนะครับแต่น้ำจิ้มสีแดงไม่เผ็ดแต่ว่าอร่อยกว่าแซลมอนจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็มีความ ปานกลางชอบไอ้น้ำจิ้มนี้เลยครับเป็นน้ำจิ้มสีแดงนะครับ
ตอนแรกบอกสีเขียว
ไม่ถ้าสีเขียวต้องจิ้มกับอันนี้ สีแดงจิ้มอันนี้อร่อยกว่า
อุ้ยนี่ขอไอ้นี่ละกันหอยเชลล์ตัวใหญ่อย่างเงี้ย
นี่จิ้มซีฟู้ดนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบแซลมอนมากกว่า
อร่อยอ่ะ เขาบอกว่ารีวิวแบบจกตาจกตาอะไรเงี้ยนี่ว่ามัน แล้วแต่คนอะแต่นี่ว่านี่โอเค ระดับหนึ่งนะ
แต่อันนี้เราจะมารีวิวตามจริงนะครับจะไม่มีการโฆษณาหรือไม่มีการอวยอะไรทั้งสิ้น
เพราะว่าเราซื้อมาเองใช่
ใช่ครับ อ้าวแล้วน้ำจิ้มนี้คือเขาจะแถมมาเลย2อัน
ใช่แถมมา
ถือว่าดีนะครับน้ำจิ้มสีแดงจิ้มกับแซลมอนอร่อยมากเผ็ดมากแต่อร่อยแต่สำหรับคนที่กินเผ็ดเก่งๆนี่อาจจะไม่เผ็ดก็ได้นะครับแต่ผมเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
เป็น น้ำในของแซลมอนเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติพี่โนเขากินแบบนี้ไม่เป็นพี่นนท์อ่ะ
มันมีความเกาหลีครับเหมือนเกาหลีเขาใส่งา ทั้งสองอันเลยนะครับเขาใส่งาแต่ก็มีความอร่อยครับ กินง่าย แล้วก็ รู้สึกได้ว่าคนที่ไม่ชอบกินของดองลองกินก็อาจจะติดใจก็ได้ต้องลองดูกันนะครับ ส่วนตัวผมชอบแซลมอนมากกว่านะครับหอยเชลล์ผมกินผมไม่ค่อยเก่งครับก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะหอยเชลล์จิ้มนี้
มีได้ทั้งคู่เลย
น้ำจิ้มสีแดงนี่เผ็ดมากนะครับ
จะเห็นเนาะ
ดูเลยครับ คำใหญ่ๆไปเลยครับ
ดี ตบมือเลย ไม่หยุดไม่หยุดกินไม่หยุดแล้วนะจุดนี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ
แล้วก็อยู่ทะเล
<laughs> นะคะแต่ มันไม่ได้มีแค่แซลมอนกับหอยเชลล์นะคะมันมีทั้งกุ้งทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะแต่นิ้งเลือกนิ้งชอบนิ้งอยากกินหอยเชลล์กับแซลมอนนิ้งก็เลยเลือก2อย่างนี้มานะคะเราจะมาปิดคลิปกันก่อน
นะครับก็อ่ะเต็ม10ให้กี่คะแนนสำหรับของชิ้นแรกที่เรากินกันในครั้งนี้
อ่ะเอาหอยเชลล์ก่อนละกัน หอยเชลล์นิ้งให้ประมาณ9
ผมนะครับก็ให้ประมาณ8นะครับเพราะว่ากินไม่ค่อยเป็นครับ จริงก็ ถ้าอยากถ้ากินเป็นก็อยาก คงจะอร่อยกว่านี้แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ค่อยกินบ่อยๆก็กินไม่ค่อยเป็นส่วนแซลมอนนี่ ให้ประมาณ9ครับ อาจจะมีความแบบส่วนตัวอาจจะแบบว่ามีความแบบว่าหวานเกินไปนิดนึงแต่ว่า ก็อร่อยมากแล้วนะครับ
ซื้อมากินคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะแอบเลี่ยน
ใช่มันจะเลี่ยนได้นะครับแต่ว่าถ้ากินกับข้าว
ใช่เราต้องซื้อมากินด้วยกัน
ก็ถ้าเราจิ้มน้ำจิ้มมาเยอะก็มีความตัดเลี่ยนได้
ใช่ใช่
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเมนูต่อไปที่เราจะกินน่ะจะมีอะไรหรือว่านิ้งจะมีคลิปอะไรก็ รอติดตามกันได้นะครับที่ช่อง Engning Channel ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนิ้งจะให้พี่โนมารีวิวกับนิ้งบ่อยๆจริง
ถ้าเป็นของกินนี่ก็พอได้นะครับแต่ถ้าแต่งหน้าก็ มันยาก
<laughs> พี่โนต้องปิดคลิปให้นิ้งแล้ว
โอ้โหก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูนะครับเข้ามาชมเข้ามาติชมกันได้ก็มีอะไรเราก็จะแก้ไขนะครับให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ที่นิ้งทำแบบนี้เรื่องของกินการแต่งหน้าลองเข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาติดตามกันได้นะครับที่ช่อง Engning Channel ก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแบบว่าคลิปนี้ลงปั๊บเห็นปุ๊บลงปั๊บเห็นปุ๊บ
อ่า ได้
ก็ ฝากติดตามกันได้นะครับ
คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากลองกิน Koreadong นะคะก็หวังว่าแบบใครที่อยากลองใครที่แบบกลัวว่ามันจะเป็นยังไงก็ ฝากไว้นะคะเพราะนะคะแบบดีดีทุกอย่างนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะก็ ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามอะไรอย่างนี้กันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายสิบ๊ายบายสวัสดีค่ะ